อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 18 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เมื่อคืนนี้เลขลาวออก 4114 ออก พ.ศ. แม่ครัว แม่ครัวเกิดวันที่ 10 กุมภาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ออก พ.ศ. แม่ครัวเลย พ.ศ. 14 2514 แม่ครัวก็ลืมลง พ.ศ. เจ้าของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา หวยลาวก็คือหวยลาว อันนี้หวยไทยคือหวยไทย เซียนบ้านดุง เป็นจังไดพี่น้อง เซียนบ้านดุง วิ่งล่าง 9 กับ 0 จับคู่ ตัวจับคือ 4 กับ 5 บ่หลายตัว สี่คู่สี่หาง 94 95 04 05 อู้ เสียดายจับหลักบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เป็นหยัง ส่ำสี่คู่เฮาสู้กันได้ เด่นบน 7 8 9 เข้าที่ 7 เข้าตองเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮามาคุยกันกับเซียนบ้านดุงเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวยซองบ่มีราคา เด่นล่างอย่างเดียว
ฮัลโหล
โหลพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นจังได หมานอยู่ดีเนาะ
จ้า หมานอยู่ พอได้ใช้อยู่
เออ <laughs> เอา แม่ครัวกับหมานพอเล็กน้อยคือกัน หมานเล็กน้อยแม่ครัวก็ได้ บ่ได้หมานหลายคือเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่ เพราะว่า โอ้ย เลขมันตันเนาะ
แม่น มันเป็นเลขอั้น เอากะยา เฮาบ่ว่ากัน
เขาบ่ขายให้กันแล้ว เพราะว่าอันก้าวเครื่องหนึ่งบ่ได้อยู่แม่ๆ อันสมมุติว่าเฮาซื้อ 10,000 เฮาให้ 7,000 อยู่ที่บ้านดุง
เออ กะจั่งคือกันล่ะพ่อ คือกัน คือกัน เออ คือกัน เอา บ่เป็นหยัง เฮาจับลอตเตอรี่ คันเฮาไว้แล้ว เฮาจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลย
โอ้ย ลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้แหม 0550 น่ะ ของรัฐบาล โอ้ย ไปหาตั้งสามสี่เจ้าแม่ๆ ฮอด เหยียบไปฮอดตะว่างพุ้นเด้ ว่าสิไปหาแม่พุ้นน่ะ
เออ
บ่ได้ บ่มี มีแต่อัน 05 หลายแหม
โอ้ย เสียดายเนาะพ่อเนาะ
50 บ่ได้แหม 50 บ่ได้ ได้แต่อัน 05 โอ้ เสียดายเลข
บ่เป็นหยังพ่อ ลอตเตอรี่บ่ทันออก เฮาโทรจองไว้เลย โทรจองไว้เลยตอนนี้น่ะ
ครับ
เออ คันเฮามีเลขไว้ในใจแล้ว เฮามีแนวทางไว้ในใจแล้ว เฮาโทรจองเลย
แต่ว่างวดนี้มันคิดหนักอยู่แม่ เลขสัญจรเนาะ
โอ้ย สัญจรเฮาก็ผ่านมาหลายละเด้
<laughs>
บ่ได้ บ่ เฮานี่ลงตลอด คำว่าสัญจรนี่เฮาก็บ่หวั่น
ครับ แม่นอยู่ แต่ว่ามันสิโชคให้เฮาอีกบ่เท่านั้นนะ
โชค โชค พูดถึงว่านี่ตั้งแต่บ่สัญจร ยามมันหลุดมันก็หลุดนี่ล่ะพ่อ
แม่นนะ
เออ คำว่าสัญจรนี่ บางครั้งสูตรเฮาเข้ามันก็เข้าคือเก่า เฮาบ่เคยหวั่น เฮาผ่านมาหลายสัญจรแล้ว
ครับ
แม่นบ่พ่อ แม่นบ่
แม่น แม่น
เออ บัดนี้เด่นบนของพ่อนี่ 7 8 9 เข้าที่ 7 อยู่ดิ
มันมาตัวหนึ่งแม่ บัดเงินแม่หรือมานำกันสองตัวเลยเนาะ มันไปออกเป่าไหมแม่
เออ บัดที่นี่ หวยซองไม่มีราคา เด่นล่างเข้า 0 นี่บัดนี้
จ้า งวดนี้ก็ได้มาที่แม่ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้ว
หวยซองบ่มีราคาบ่
ครับ ครับ
เก็บไปก่อน เดี๋ยวรอบนี้เอาสูตรล่างของเฮาก่อน
ครับ
เอาตัวใดก่อน วิ่งล่างบ่
วิ่งล่างก่อนแม่
วิ่งล่าง วิ่งล่างตัวใดพ่อ
1 กับ 2
โอ้ สูตรนี่แม่คือโพดคักแท้วะ แต่ว่าตัวติดสิบ่คือกันเด้อพ่อ
ตัวติดบ่คือกันดอกแม่
แม่น แต่ว่าสูตรนี่นี่มา แต่ว่าตัวติดนี่ผิดสังเกตแล้ว ตัวติดนี่สิบ่คือกัน
ครับ
อ่ะ ตัวติดพ่อ ตัวจับ
เออ ตัวติดเนี่ย 9 แต่ว่าเลขสามตัวนี่แม่ มันตัดบ่ได้ มันเลขตัดบ่ได้แม่ มันบ่มีตัวดับ
ค่ะ
912
912 เอา ตัวติดนี่สิบ่คือกัน สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 1 กับ 2 มากะจริง แต่ว่าตัวติดสิบ่คือกัน เอา ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่าคือรอบนี้ล่ะ ฮะ จับคู่พ่อ
จับคู่แบบ 91 แม่
91
92
92
บาดนี้ก็ บาดนี้ 111 บาดนี้
11
12
12
ก็ บาดนี้ก็หลักสองก็ 21
21
22
22 สิได้หกคู่เนาะพ่อรอบนี้เนาะ
ครับ
เออ
มันบ่มีตัวตัดแม่ งวดนี้ เพราะว่าเลขมันบ่ดับนะ
แม่น
งวดว่าหั่นมันดับ 2 เด้ บ่เอา 2 ลง เพราะว่ามันได้ 4 กับ 5 เท่านั้น
อ๋อ งวดนี้ดับ ตัดบ่ได้เนาะ
ครับ
เลขไม่น่าลงทุนนี่คือตัดไม่ได้รอบนี้ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ตัด 2 ออกแม่นบ่
ครับ
โอเค อ่ะ พี่น้อง พ่อเด่นบนของพ่อตัวใดรอบนี้
อันเด่นเดินขอไว้กันนะแม่ หันให้เฮ็ดหลายๆ สูตรใส่กัน เพราะว่ามันถืก มันสิจับคู่ให้เลย มันจับคู่ถืกแล้ว บาดนี้จักแล้ว
โอ้ เอา เพราะว่า กะซั่นเฮาถ้าลงคลิปหลัง
เอาหวยซองลงนำกันเลยแม่
โอ้ หวยซองไม่มีราคานี่บ่
ครับ
ลงคลิปเดียวกันเลยเนาะ
ครับ
หวยซองไม่มีราคา ค่ะพ่อ
47 479 แม่ ชนกันที่ 9 คือเก่าแม่ งวดนี้
479 เด่น เด่นล่างเนาะ เอาพี่น้อง เมื่อกี้นี่เป็นจังไดติ เดี๋ยวแม่ครัวสิอธิบายให้เบิ่ง พ่อมีคู่เน้นบ่ของพ่อเลขล่าง
มีเน้นแม่ อันหนึ่ง ซุ่มหนึ่งอยู่ดากอะ เน้นก็คือตัวนะแม่ สามตัว สามคู่แม่
อ๋อ หลักหน่วย หน่วยหนึ่ง
ครับ
อ๋อ จัดที่ไปที่หน่วย หน่วยหนึ่ง แสดงว่าเน้นเลข 1 แม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาพี่น้อง ระหว่าง 1 กับ 2 เน้นที่ 1 ตัวติดนี่คือ 912 ที่นี่มาจับคู่มี 91 92 11 12 21 และ 22 พี่น้องสิแปลกใจว่าหวยซองบ่มีราคาคือมาลง เพราะว่าหวยซองราคาเป็นของพ่อเซียนบ้านดุงเพิ่นนำมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คืองวดที่ผ่านมาหวยซองบ่มีราคา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ครัวสิเฮ็ด นี่ค่ะพี่น้อง รอบที่ผ่านมาหวยซองบ่มีราคาเป็นของพ่อเซียนบ้านดุง ราคาสูตรนี่ก็ของเซียนบ้านดุงเพิ่นเด่นมา แต่ว่าบนรอบนี้เพิ่นยังบ่ทันปล่อย ระหว่างงวดที่ผ่านมา 9 กับ 0 ชนกันที่ 0 บาดนี้รอบนี้ 1 กับ 2 มาชนที่ตัวจับคู่คือ 9 เด้อพี่น้องเด้อ เอา อย่าลืมว่าหวยซองไม่มีราคาเข้า 0 รอบนี้ชนกันที่เจ้ากับ 9 กับของพ่อเซียนบ้านดุง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอให้พ่อโชคๆ หมานๆ ตลอดไปเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง อย่าลืมว่าหวยซองบ่มีราคานี่ชนกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาชนกันที่ 0 กับของเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องนี่ บาดรอบนี้ตัววิ่งบ่ชนกันเด้ แต่ว่าตัวจับคู่ชนกันที่ 9 อย่าลืมว่า 91 92 มันเป็นความของเพิ่นว่าอยู่เด้ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนบ้านดุงหวยซองไม่มีราคา อยู่ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เป็นจุดประสงค์ของเพิ่นว่าเพิ่น เพราะว่าของเพิ่นเป็นผู้นำมาของเซียนบ้านดุงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขทุกตัว กะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน หรือว่าเก็บไว้ไปดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อพิจารณา สำหรับคลิปนี้แม่ครัวมักชอบกะกดไลค์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ